สวัสดีเด็กๆ วันนี้ปู่โจมีเรื่องราวสุดลึกลับที่จะพาทุกคนท่องไปในโลกแห่งความมหัศจรรย์ เรื่องนี้เต็มไปด้วยปริศนา เวทมนต์ และความกล้าหาญ พร้อมกันหรือยัง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว หลับตาและเปิดหัวใจให้กว้าง เรากำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ วันฝนตกหนัก วิทย์ยืนอยู่หน้าห้องของแม่ที่เพิ่งจากไป ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงของหัวใจที่เต้นแผ่วเบาและความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับเขา วิทย์ออกเดินทางโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปที่ไหน เขานั่งบนรถไฟ มองผ่านหน้าต่างไปยังทิวทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่หัวใจยังคงนิ่งสนิท หลังการเดินทางที่ยาวนาน วิทย์มาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางขุนเขา หมู่บ้านที่ดูเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยชีวิต แสงแดดยามเช้าอ่อนโยนกว่าที่เขาเคยสัมผัส ที่ร้านน้ำชาเล็กๆ เขาได้พบกับลุงคำ ชายชรา ผู้ดูเหมือนจะเข้าใจบางอย่างที่วิทย์ยังไม่เข้าใจ ลุงคำไม่ได้ถามอะไร แต่เพียงมองและยิ้มอย่างอ่อนโยน ลุงคำพาวิทย์ไปริมแม่น้ำ ลองฟังดู เขาบอก วิทย์ได้ยินเสียงน้ำไหล เสียงใบไม้พลิ้วไหว และเสียงหัวใจของตัวเองที่เริ่มเต้นแรงขึ้น ขณะเดินเล่น วิทย์เจอเด็กน้อยกำลังเล่นกับแม่ เขาหวน คิดถึงวันที่เขากับแม่ เคยมีความสุข วันเหล่านั้นดูห่างไกล แต่กลับใกล้ในหัวใจ เราทุกคนมีเสียงของตัวเอง แต่บางครั้งเสียงนั้นถูกกลบด้วยความเศร้า ลุงคำบอก วิทย์เริ่มเข้าใจว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจตัวเอง ในคืนหนึ่ง ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว วิทย์หลับตาและปล่อยให้ความเจ็บปวดค่อยๆไหลออกไป เสียงของหัวใจเขาเริ่มชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย วิทย์ตัดสินใจอยู่ต่ออีกสักพัก หมู่บ้านแห่งนี้กำลังสอนเขาว่า ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราสูญเสีย แต่อยู่ที่สิ่งที่เรายังมี เขาเริ่มช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน สอนเด็กๆอ่านหนังสือ ปลูกพืชกับชาวบ้าน และพบว่าการให้ทำให้หัวใจเขาเต็มมากกว่าที่เคยรู้สึก เขานั่งลงและเขียนจดหมายถึงแม่ ไม่ใช่เพื่อหวังให้แม่ได้อ่าน แต่เพื่อบอกตัวเองว่า เขาเข้าใจแล้วว่าความรักของแม่ยังคงอยู่เสมอ วันหนึ่งเขากลับมายังเมืองเดิม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีอะไรอีกต่อไป หัวใจของเขาไม่ได้ถูกเติมเต็มด้วยสิ่งที่เคยหายไป แต่มันเต็มไปด้วยสิ่งใหม่ที่เขาค้นพบ วิทย์คนที่เคยคิดว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผล มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่เมื่อสูญเสียแม่ โลกของเขาก็สูญเสียความหมายไปด้วย เขาจึงออกเดินทางโดยไม่มีจุดหมาย จนได้พบกับลุงคำ ชายชราผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยปัญญา
เป็นไงบ้าง ชอบกันบ้างไหม แล้วเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดแชร์ กดคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปู่โจนะคะ